สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้บุญล้อม เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนะคะ พามาดูบรรยากาศ นาข้าว ของบุญล้อมนะคะ ข้าวกำลังงามเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แต่บรรยากาศดูสิคะ ฝนกำลังจะมาค่ะ ตั้งเขาอย่างมืดเลยค่ะ เวลานี้ก็บ่ายสามโมงนะคะ ตกไปแล้วรอบหนึ่งปรอยๆ อันนี้กำลังจะมารอบสองนะคะเนี่ย บ้านบุญล้อมไม่แล้งนะคะ เนี่ยข้าว ประมาณนี้นะคะ ข้าวหนึ่งเดือนแล้วค่ะ หนึ่งเดือนกว่า นี่เลยค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะตกไหม ถ้าตกก็เตรียมเดินดูคันนาได้เลยนะคะ คันนาบ้านบุญล้อมถ้าฝนตกหนัก ก็จะหัก น้ำไปหมด นาไม่เสมอนะคะ มีที่ลุ่ม มีที่ดอน โอ้ แล้วก็เกี่ยวหญ้าไปด้วย ปล่อยวัวให้กินไปด้วยนี่เลยค่ะวัว นี่เลยค่ะ กำลังรอหญ้าที่เกี่ยวที่ตัดไว้ กำลังจะไปแบกมา น้องวัวก็ว้าวุ่นไม่มีหญ้า หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ บุญล้อม หมดแต่ซ่อมข้าว ยุ่งกับการซ่อมข้าวดำนา เนี่ยนาดำค่ะ ตากล้า หลังจากที่รกกล้าออกหมด ถอนกล้าออกหมดแล้วก็ดำ จะตกไหมนอฝน บ้าน บ้านใครตกบ้างแล้วคะเพื่อนๆ ทักมาคุยกันได้นะคะ เนี่ยข้าวบุญล้อมไม่ได้ตัดนะคะ ตรงนี้จะเป็น ที่ เพาะกล้า หลังจากถอนกล้าเสร็จแล้วก็ดำ ไถดำนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่านาไม่เสมอมันจะเป็น มีที่ แปลงสูงแปลงต่ำ อ้าวมาใครมาเนี่ย เอ้ย ไปเลย ไม่ต้องเข้ามานะจ๊ะ อู้ฟ้าร้องแล้ว มืดเลย นี่เลยค่ะข้าว เพิ่งหว่านปุ๋ยไปได้ ประมาณครึ่งเดือนนะคะ บางแปลงก็ สิบวันบางแปลงก็ หนึ่งอาทิตย์ มีทั้งหญ้าปน นู่น คนไปแบกหญ้าอยู่นู่น นู่นเลยค่ะ ริมต้นไม้ คุณล้อมเป็นฝ่ายตัดนะคะเป็นคนตัด ส่วนเฟนก็แบก หลังจากตัดเสร็จก็ พัก คุณแบกก็แบกนะคะ แถวนั้นน่าจะตกแล้วนู่น บ้านบะบ้านกระพู มืดมาจากทางโน้นแหละ มืดมาจากบ้านบะบ้านกระโพนั่นแหละค่ะน่าจะตกแล้วนะคะทางโน้น วัวไม่มีหญ้านะคะเล็มเล็มรอหญ้าอยู่ ให้แต่ได้เดินค่ะปล่อยเขา ให้ออกมาข้างนอก ให้ได้เดินออกกำลังกายมั่งผอมมากเลย วัวไม่มีราคา สภาพผอมมาก มีแต่ซี่โครง เพื่อนเพื่อนบ้านใคร ฝนตกบ้างแล้วคะ แชทมาคุยกันได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ บุญล้อมอยู่ข้างนอกค่ะ กระท่อมปลายนานะคะ ตัวนี้ท้องแล้วค่ะนี่ นมเขาเริ่มออกแล้ว แม่ใหม่ เพิ่งลูกตัวแรกค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามุดรั้ว อย่ามุดรั้วจ้าอย่ามุดรั้ว วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ฝนตกมาแล้วรอบหนึ่งปรอยๆไม่ ไม่แรงไม่หนัก บ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะแล้งหรือเปล่าหรือว่า น้ำมีเยอะไหม บ้านบุญล้อมพอดีค่ะ และตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะตก บ้านบุญล้อมไม่แล้งนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลย บุญล้อมต้องทำนาตม นี่เลยค่ะนาตม บรรยากาศ ทำนาตมนะคะไม่ได้ สวยมากเลยค่ะ แปลงนี้ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ สวยเองค่ะ สองแปลง ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปล่อยธรรมชาติ ต้นข้าวสวยแล้วก็เลยยังไม่ใส่โรใส่รับรวงเลย จะตกไหมน้อฝน หรือว่าขึ้นมาแค่ผ่านผ่าน ว้าวุ่นแล้วเริ่มว้าวุ่นแล้ว หญ้าก็เปียกด้วย ก็ไม่ค่อยมี เล็มไปจนหมดแล้วกินไปจนหมดแล้ว ตัวนี้ไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่า มารอลุ้นกันค่ะ วัวราคาตกก็เลยไม่ค่อยได้ บำรุง ต้นทุนสูงแต่ราคาตกต่ำ ปล่อยหาหญ้าให้กินตามยถานะคะ หญ้าธรรมชาติ ตัดตามคันนา เพื่อจะได้ ไม่รก นี่ค่ะ ตัด ตัดแล้วตรงนี้ โอ้ เสียงฟ้าร้องมาแล้ว น้องวัวก็มอง หาเจ้าของไปเบรกหญ้า เหมือนกับ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มารอลุ้นกันว่าจะตกไหมหรือว่าแค่ มืดมาเฉยๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ ถ้าฝนตกก็จะ มา ไลฟ์ให้เพื่อนๆรับชม กันอีกนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ